สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้เนาะ ก็เป็นวันที่ 4 ของเดือนมกราคม 2568 นะคะ แม่เพ็ญก็มีแนวทางเนาะ ฮานอยรวมของสี่เซียนวันนี้มาฝากมาต้อน FC ทางช่องเพื่อเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อจ้าเนาะ วันนี้ก็เป็นวันดีคือเก่านะคะ เป็นตอนเช้าของวันเสาร์เนาะ แม่เพ็ญก็ได้แนวทางของสี่เซียนมาฝากมาต้อน FC ทางช่องแล้วค่ะ ก็ฝาก FC กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่เพ็ญเด้อเนาะ ดอกไม้สวยๆ งามๆ มาฝากก่อนเข้าไปเบิ่งตัวเลขกันเด้อนะคะ FC มาส่งน้ำว่ะ มันมาส่งน้ำเนาะ เฮากลับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันดีกว่านะคะ FC นี่เนาะค่ะ FC เฮากะมาเบิ่งเนาะ ผลฮานอยของเมื่อวานนี้ว่าสี่เซียนจะได้ตัวใด ทำผลงานออกมาได้ดีบ่เนาะ แล้วก็วันนี้จะได้ตัวใดมาฝากมาต้อนแน่สินะเนาะ เฮากะมาเบิ่งผลฮานอยของเมื่อวานนี้กันก่อนเนาะ เมื่อวานนี้นอยพิเศษบนออก 558 ล่างออก 47 ส่วนฮานอยปกติบนออก 406 ล่างออก 52 และฮานอย VIP บนออก 973 ล่างออก 65 นะคะ ค่ะ FC ทางช่องก็มาเบิ่งค่ะ เมื่อวานนี้เนาะ ของพหัส channel หลุด จับคู่หลุดอีกแล้วเนาะ จับคู่บ่ค่อยเข้าเลยช่วงนี้ เป็นจังใดเนาะ เนาะ กะวิ่งรูดกะเข้าอยู่เนาะ แต่ว่าจับคู่บ่มาเลยค่ะ เมื่อวานนี้ 4 มา 1 ฮานอย 2 ก็มา 1 ฮานอยเนาะ จับคู่บ่เข้า ส่วนของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูด 9 กับ 8 8 มานะคะ ตัวรองเนาะ ตัววิ่งตัวรูดมาตัวรอง จับคู่กับบ่เข้าคือกันนะคะ ส่วนเซียนอุดรวิ่งรูด 7 กับ 6 นะคะ มา 7 7 ก็มา 6 ก็มาเนาะ จับคู่เข้าที่ 65 เนาะ ล่างของนอย VIP ตรงๆ เข้าชุดรอง เข้า 1 ฮานอยเนาะ เมื่อคืนนี้แม่เพ็ญทะแม่งทะแม่งนั่งคิด สิซื้อเลข 6556 นี่บ่ ว่าซั่น เพราะว่ากิฟ อันสุดใจพารวยบอกว่าฝันว่ามีเด็กน้อยมาบอกโตเดียว 56 56 ว่าซั่นเนาะ ก็เลยจะซื้อบ่ บ่ซื้อบ่ ซื้อบ่ บ่ซื้อบ่ นั่งคิดโดนเติบค่ะ FC ก็เลยตัดสินใจ โอ๊ย บ่ซื้อละ ว่าซั่น ก็เลยบ่ได้จ่อยเนาะค่ะ FC โอ้ ออกมาอีหลี เสียดายค่ะ นั่งคิดโดนเติบนะคะ FC ว่าจะซื้อหรือบ่ซื้อเนาะ เพราะว่าอันสุดใจพารวยมาบอกว่า อันบอกซื้อเลขรัฐบาลไทยแล้วมื้อนั้น แล้วมันบ่ออกเนาะ มันบ่ออก แม่เพ็ญว่า โอ้ จั่งใดมันสิมาออกลาวบ่ เลขกิฟ เลขอันสุดใจพารวยฝันนี่นะเนาะ เพิ่นชื่อกิฟนะคะ ชื่อเล่นก็เลยลึงเอิ้นกิฟ <laughs> เนาะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ละดวงเนาะ ดวงช่วงนี้บ่ค่อยมีค่ะเนาะ รัฐบาลไทยขนาดได้เต็มๆ 9009 ก็ยังบ่เอาเนาะ ว่ามันดับบ่ซื้อนั่นล่ะ FC ก็เลยบ่ซื้อค่ะ ก็เลยบ่ได้หลายเนาะ ได้หน่อยหนึ่ง ได้ซ่อมอยู่เนาะค่ะ FC อ่ะ ของเซียนโคราชค่ะ ให้มา 1 กับ 3 ก็มาที่ 3 นะคะ จับคู่บ่เข้าเนาะ นะคะ หำ หำ เอาไปลงวัดป่าให้เอื้อยแน่หนึ่ง 10 แพ็ค แล้วก็วัดบ้าน 10 แพ็คเด้อ อย่างละ 10 แล้วก็เอามาลงนี่ให้เอื้อยอีก 10 หนึ่ง โอเค นี่เนาะ ให้เด็กน้อยมาสรงน้ำ เอาน้ำไปไว้วัดป่า กับวัดบ้านอย่างละ 10 แพ็คค่ะ FC อนุโมทนาสาธุบุญนำกันเนาะ
งวดก่อนบอกสั่งไปลงวัดป่าวัดบ้าน
อ่ะ หลังจากที่ได้ผลงานของสี่เซียนแล้วเนาะ เฮาก็มาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ 4 กันต่อเลยค่ะ วันนี้วันที่ 4 ของเซียนโคราชค่ะ เจ้าแรกเนาะ ให้วิ่งรูดบนล่างมาที่ 7 เด่นที่ 7 รอง 6 นะคะ เด่นที่ 7 รอง 6 กะจับคู่ชุดเน้นก็จะเป็น 76 78 71 ชุดรองก็จะเป็น 65 68 แล้วก็ 61 นะคะ FC เนาะ ของเซียนโคราชเนาะ ส่วนเมื่อวานเนาะ เสียดายเนาะ 65 ไปออกลาวเฉยเนาะ เมื่อวานนี่ 65 56 มันออกตัวเดิมเลย ออกทั้งสามตัว ตัวเดิมหมดเลยเนาะ แค่สลับแค่เอา 5 มาไว้ตรงกลางเฉยๆ งวดก่อนออก 265 งวดนี้ออก 256 นะคะ FC เนาะ เลขลาวเนาะ เมื่อวานนี้ของเซียนโคราชวิ่งรูดเด่น 1 รอง 3 ตัววิ่งตัวรูดมาตัวรอง 3 จับคู่บ่เข้า ส่วนวันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 7 รอง 6 จับคู่ชุดเน้น 76 78 71 ชุดรอง 65 68 แล้วก็ 61 นะคะ FC อ่ะ เฮามาต่อที่ของเซียนอุดรกันเลย วันนี้เซียนอุดรให้มาวิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 1 รอง 0 จับคู่ชุดเน้น 12 17 19 02 ชุดรองเนาะ 02 07 แล้วก็ 09 นะคะ ของเซียนอุดร เมื่อวานเซียนอุดรวิ่งรูดเด่น 7 รอง 6 7 ก็มา 6 ก็มานะคะ มาทั้งสองตัว จับคู่ให้เข้าชุดรองหนึ่งฮานอย ก็คือ 65 หรือว่าเลขออก 65 เนาะ ตรงๆ ล่างของนอย VIP หนึ่งฮานอย ส่วนวันนี้ก็ให้มาวิ่งรูดเด่นที่ 1 รอง 0 จับคู่ชุดเน้น 12 17 19 แล้วก็ชุดรองก็จะเป็น 02 07 แล้วก็ 09 นะคะ แคปหน้าจอค่ะ ของเซียนโคราชและเซียนอุดรเนาะ ฮานอยรวมวันนี้ เนาะ ตามนี้ค่ะ ไปต่อค่ะ FC มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่วันนี้ค่ะ วิ่งรูดเด่นที่ 9 รอง 1 จับคู่ชุดเน้น 90 92 90 91 92 แล้วก็ 93 ชุดรอง 10 11 12 แล้วก็ 13 เนาะ ของเซียนเชียงใหม่วันนี้ให้มาแปดคู่เนาะ เมื่อวานนี้ก็แปดคู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจับคู่กะบ่เข้าเนาะ ค่ะ วิ่งรูดมาชุดรองมาตัวรอง จับคู่บ่เข้า วันนี้ก็เลยให้มาวิ่งรูดที่ 9 เด่น 9 รอง 1 จับคู่ 9 ชุดเน้น 90 91 92 แล้วก็ 93 ส่วนชุดรอง 10 11 12 แล้วก็ 13 นะคะ ของเซียนเชียงใหม่เนาะ ได้แล้วมาต่อที่ของพหัส channel ค่ะ ส่วนฮานอยรวมวันนี้ของพหัสให้วิ่งรูด 3 กับ 1 นะคะ จับคู่ชุดเน้นก็จะเป็น 30 32 34 แล้วก็ชุดรอง 10 12 14 เนาะ ของพหัส channel ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ให้มาวิ่งรูด 2 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวอยู่เนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเด้อจ้ะเนาะ วันนี้ก็เอาใหม่ค่ะ ให้วิ่งรูด 3 กับ 1 เด่นที่ 3 นะคะ เพิ่นบ่ได้วงกลม 3 ให้เนาะ วิ่งรูดเด่นที่ 3 รอง 1 จับคู่ชุดเน้น 30 32 34 แล้วก็ 10 12 แล้วก็ 14 นะคะ มาแคปหน้าจอไปพร้อมกันค่ะ มาอะไรลูกชิ้นเนาะ ตามนี้เด้อค่ะ แม่เพ็ญกะได้แนวทางของสี่เซียนเนาะค่ะ ฮานอยรวมวันนี้ให้ FC ทางช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่เพ็ญจะพา FC ทางช่องไปตามเอาแนวทางฮานอยแยกและฮานอยรวมของแปดสำนักกันต่อนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทุกคลิปด้วย ทุกคนจะโชคดีค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ